สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ลิเวอร์พูลของเรานะครับไม่ลดละความพยายามในการไล่ล่าตัวแอนโทนีกอร์ดอนแต่สาลิกาดงนิวคาสเซิลยืนการว่าไม่ขาย สถานการณ์การย้ายทีมของแอนโทนีกอร์ดอนปีกดาวรุ่งของนิวคาสเซิลยังคงเป็นประเด็นร้อนในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะโดยมีรายงานมาว่าลิเวอร์พูลยังคงแสดงความสนใจอย่างต่อเนื่องและได้ติดต่อกับเอเย่นต์ส่วนตัวของนักเตะอย่างสม่ำเสมอ อย่างไรก็ตามนิวคาสเซิลยังคงยืนยันจุดเดิมว่าพวกเขาไม่มีความต้องการที่จะปล่อยตัวแอนโทนีกอร์ดอนออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่าจะยังไม่มีการเจรจาโดยตรงระหว่างสองสโมสรก็ตาม โดยความเคลื่อนไหวดังกล่าวสะท้อนเห็นถึงความพยายามของลิเวอร์พูลในการโน้มน้าวใจให้แอนโทนีกอร์ดอนผ่านทางเอเย่นต์ส่วนตัวโดยแสดงเห็นถึงความชื่นชอบในตัวของนักเตะและความตั้งใจที่จะดึงตัวมาร่วมทีม ในขณะเดียวกันนิวคาสเซิลก็ต้องเผชิญกับความท้าทายในการรักษานักเตะคนสำคัญให้อยู่กับทีมต่อไปโดยต้องโน้มน้าวใจให้กอร์ดอนให้เห็นถึงโอกาสในการพัฒนาฝีเท้าและความสำคัญของเขาที่มีต่อทีมโดยคาดการณ์ว่าสถานการณ์การย้ายทีมของกอร์ดอนจะยังคงเป็นประเด็นที่น่าจับตามองต่อไปในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของตลาดการซื้อขายนักเตะและมีความเป็นไปได้สูงว่าการเจรจาจะทวีความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆก่อนที่ตลาดจะปิดตัวลง ด่วนข่าวลือ แอนโทนีกอร์ดอนคิดที่จะบีบให้ตัวเองได้ย้ายไปลิเวอร์พูลตามที่ฝันเอาไว้โดยอาจถึงขั้นประท้วงไม่ลงเล่นให้กับนิวคาสเซิล แอนโทนีกอร์ดอนปีกตัวเก่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดตกเป็นข่าวว่ากำลังพิจารณาที่จะใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดเพื่อผลักดันให้การย้ายทีมไปยังลิเวอร์พูลทีมในฝันของเขาเป็นจริงโดยอาจถึงขั้นงดลงสนามให้กับต้นสังกัดปัจจุบัน โดยแหล่งข่าววงในระบุว่ากอร์ดอนซึ่งเคยเป็นเด็กฝึกหัดของลิเวอร์พูลมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะกลับไปร่วมทีมหงส์แดงอีกครั้งแล้วรู้สึกผิดหวังที่การเจรจาระหว่างสองสโมสรแม้จะมีการรายงานมาว่าตัวนักเตะได้แจ้งความจำนงที่จะย้ายทีมต่อผู้บริหารของนิวคาสเซิลแล้วก็ตาม มีการคาดการณ์กันว่ากอร์ดอนอาจใช้มาตรการขั้นรุนแรงเช่นปฏิเสธที่จะลงเล่นหรือการไม่เข้าร่วมการฝึกซ้อมเพื่อกดดันสโมสรเพื่อยอมปล่อยตัวเขาในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะรอบนี้อย่างไรก็ตามยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ดังกล่าวทั้งนี้ลิเวอร์พูลและนิวคาสเซิลยังไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นใดๆต่อกระแสข่าวลือนี้ขณะที่แฟนบอลของทั้งสองทีมต่างเฝ้าจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเนื่องจากกอร์ดอนถือเป็นหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์ที่โดดเด่นที่สุดคนหนึ่งของวงการฟุตบอลอังกฤษในเวลานี้ มีรายงานมาว่าตอนนี้ในหัวของแอนโทนี กอร์ดอนมีแต่ลิเวอร์พูลเพราะเป็นสโมสรในฝันของเขาและตอนนี้นิวคาสเซิลก็กำลังมีความหวาดกลัวว่ากอร์ดอนจะเป็นผู้ออกมาเคลื่อนไหวด้วยตนเองด้วยการขอขึ้นบัญชีย้ายทีม แอนโทนี กอร์ดอนหมายมั่นปั้นมือย้ายซบหงแดงลิเวอร์พูลท่ามกลางความกังวลของนิวคาสเซิล แอนโทนี กอร์ดอนปีกดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็กำลังตกเป็นข่าวอย่างหนักกับหงแดงลิเวอร์พูลโดยมีรายงานมาว่าณตอนนี้ในใจของกอร์ดอนนั้นมีเพียงแค่ลิเวอร์พูลเท่านั้นเนื่องจากเป็นสโมสรในฝันของเขาตั้งแต่วัยเด็กสถานการณ์ดังกล่าวสร้างความกังวลใจให้กับนิวคาสเซิลเป็นอย่างมากเพราะพวกเขาไม่อยากที่จะเสียนักเตะคนสำคัญไปแม้ว่าจะได้รับข้อเสนอที่สูงถึง แปดสิบ ล้านปอนด์ก็ตามล่าสุดมีรายงานจาก Footy Insider สองสี่เจ็ด ระบุว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดกำลังหวั่นใจว่ากอร์ดอนจะออกมาเคลื่อนไหวด้วยตนเองโดยการขอขึ้นบัญชีย้ายทีมเพื่อบีบให้สโมสรยอมปล่อยตัวเขาออกไปก่อนหน้านี้นะครับกอร์ดอนก็เคยออกมาสัมภาษณ์ว่าเขาต้องการลงเล่นในระดับที่สูงขึ้นและต้องการคว้าแชมป์ซึ่งลิเวอร์พูลก็เป็นทีมที่ตอบโจทย์ความต้องการของเขาได้อย่างไรก็ตามนิวคาสเซิลยังยืนยันอีกนะครับว่ากอร์ดอนไม่ได้มีไว้ขายและพวกเขาจะพยายามรั้งตัวให้นักเตะอยู่กับทีมต่อไป สถานการณ์ของกอร์ดอนจะเป็นอย่างไรต่อไปต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเพราะตลาดการซื้อขายนักเตะยังคงเปิดอยู่และอะไรก็เกิดขึ้นได้ อาร์เนอร์สล็อตยืนยันความพร้อมของโกนาเต้และกราเฟนแบร์กลุยปรีซีซั่นนัดสุดท้ายกับแมนยู ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลอาร์เนอร์สล็อตออกมายืนยันข่าวดีว่าทั้งอิบราฮิมาโกนาเต้และไรอันกราเฟนแบร์กสองนักเตะคนสำคัญของทีมหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาฟิตสมบูรณ์พร้อมลงสนามในเกมปรีซีซั่นนัดสุดท้ายที่จะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเช้าวันอาทิตย์ที่ หก สิงหาคมนี้ตามเวลาประเทศไทย หกจุดสามศูนย์ นาฬิกา ทั้งคู่ฝึกซ้อมได้อย่างยอดเยี่ยมหลังจากเดินทางมาสมทบกับทีมที่สหรัฐอเมริกาถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดพวกเขาอาจจะได้ลงเล่นในเกมนี้แน่นอนสล็อตกล่าวอย่างมั่นใจผมดีใจมากที่ได้เห็นพวกเขากลับมาฟิตเต็มร้อยพวกเขาอยู่ในสภาพร่างกายที่ดีเยี่ยมผมตั้งตารอคอยที่จะได้เห็นพวกเขาในสนามเพราะทั้งคู่ต่างก็พิสูจน์ตัวเองมาแล้วว่าเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพ เกมนี้จะเป็นเกมสุดท้ายของลิเวอร์พูลในการทัวร์ปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาก่อนที่ทีมจะเดินทางกลับอังกฤษเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเกมอุ่นเครื่องกับเซบีย่าในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้และเกมปิดท้ายกับลาสพามัสซึ่งจะลงเล่นกันที่สนามปิดนะครับไม่มีผู้ชมนะฮะโดยจะลงเล่นในวันเดียวกันที่พบกับเซบีย่า การกลับมาของโกนาเต้และกราเฟนแบร์กก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลและจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมก่อนเปิดฤดูกาลใหม่ ไรอัน สกาเฟนแบร์กตื่นเต้นกับสไตล์การเล่นของอาร์เนอ สล็อตและพร้อมลุยฤดูกาลใหม่ ไรอัน กราเฟนแบร์กนะครับกองกลางดาวรุ่งของลิเวอร์พูลแสดงความตื่นเต้นอย่างมากกับการกลับมาสู่แอนฟิลด์หลังจากช่วงพักเบรกทีมชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับโอกาสที่จะได้ร่วมงานกับผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างอาร์เนอ สล็อต กราเฟนแบร์กกล่าวว่าผมดีใจมากที่ได้กลับมาดีใจที่ได้มาอยู่ที่นี่และดีใจที่ได้เห็นหน้าเพื่อนร่วมทีมอีกครั้งเขายังเล่าถึงช่วงเวลาพักผ่อนที่ผ่านมาว่าผมมีเวลาว่างที่ดีผมคิดว่าเกือบสามสัปดาห์และผมก็สนุกไปกับมันมากตอนนี้สภาพจิตใจของผมดีขึ้นอีกครั้งไม่คิดมากเกี่ยวกับฟุตบอลและสนุกกับวันหยุดสิ่งที่ทำให้กราเฟนแบร์กตื่นเต้นเป็นพิเศษก็คือสไตล์การเล่นของอาร์เนอ สล็อตซึ่งเน้นการครอบครองบอลและการสร้างเกมรุกกราเฟนแบร์กกล่าวว่ามันเป็นความประทับใจที่ดีจริงๆสำหรับผมกับอาร์เนอ สล็อตเขาอยากทำทีมโดยเล่นฟุตบอลจริงๆและผมเองก็อยากเล่นด้วยกราเฟนแบร์กยอมรับว่าเขาประทับใจในแนวทางการทำทีมของอาร์เนอ สล็อตและตั้งตารอคอยที่จะได้เรียนรู้และพัฒนาภายใต้การคุมทีมของผู้จัดการทีมชาวฮอลแลนด์ผมดีใจมากที่เขามาอยู่ที่นี่ และดีใจที่ผมได้กลับมาฝึกซ้อมกับทีมงานใหม่นี้และผมต้องการทำมันให้ดีขึ้น กราเฟนแบร์กยังแสดงความกระตือรือร้นที่จะได้ลงสนามอีกครั้งหลังจากช่วงพักเบรกทีมชาติผมตั้งตารอคอยมันจริงๆนะกับการแข่งขันและผมก็แทบรอไม่ไหวเลยที่จะได้ลงเล่นอีกครั้ง ด้วยความมุ่งมั่นและความกระตือรือร้นของกราเฟนแบร์กบวกกับสไตล์การเล่นที่เข้ากันได้ดีกับอาร์เนอ สล็อตแฟนๆลิเวอร์พูลสามารถคาดหวังที่จะได้เห็นผลงานอันยอดเยี่ยมจากกองกลางดาวรุ่งรายนี้ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ได้ เจมส์เพียร์สเปิดเผยว่าความประทับใจที่อาร์เนอ สล็อตมีต่อเชฟฟานเดนเบิร์กนั้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วจนถึงตอนนี้ ฟอร์มพีคเชฟฟานเดนเบิร์กโชว์ฟิตแกร่งจนอาร์เนอ สล็อตชมเปาะอนาคตสดใสในถิ่นแอนฟิลด์เชฟฟานเดนเบิร์กนะครับกองหลังดาวรุ่งชาวฮอลแลนด์ของลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นอย่างแท้จริงโดยเจ้าตัวสามารถเรียกความฟิตกลับมาได้อย่างยอดเยี่ยมและสร้างความประทับใจให้กับอาร์เนอ สล็อตเฮดโค้ชคนใหม่ของทีมได้เป็นอย่างมาก และข่าววงในจากสโมสร ก็เปิดเผยว่าฟานเดนเบิร์กทำผลงานอย่างโดดเด่นตั้งแต่วันแรกของการฝึกซ้อมปรีซีซั่นจนถึงเกมอุ่นเครื่องสองนัดล่าสุดเขาแสดงให้ถึงความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายที่น่าทึ่งและพัฒนาการที่ก้าวกระโดดจนทำให้ทีมงานสตาฟโค้ชต่างประหลาดใจ ฟอร์มอันร้อนแรงของฟานเดนเบิร์กยังทำให้เขาเป็นหนึ่งนักเตะที่อาร์เนอ สล็อตให้ความสนใจเป็นพิเศษและเชื่อว่ากองหลังในวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้นั้นมีอนาคตที่สดใสรออยู่กับลิเวอร์พูล เชฟฟานเดนเบิร์กทำให้เราประทับใจมากอาร์เนอ สล็อตกล่าวเขามีความแข็งแกร่งและความมุ่งมั่นที่จะเยี่ยมก็เป็นนักเตะที่มีศักยภาพสูงแล้วเราเชื่อว่าเขาจะพัฒนาขึ้นไปได้อีกมาก ฟานเดอร์เบิร์กย้ายจาก พี อี ซี Swallows มาร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบเก้า แต่ยังไม่สามารถสอดแทรกขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้ อย่างไรก็ตามด้วยฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมณปัจจุบันในช่วงปรีซีซั่นทำให้เขาอาจได้รับโอกาสลงสนามมากขึ้นในฤดูกาลที่จะถึงนี้ แฟนบอลลิเวอร์พูลต่างตั้งความหวังว่าฟานเดอร์เบิร์กจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมได้ในอนาคต และช่วยให้หงส์แดงประสบความสำเร็จต่อไป ที่มาเจมส์เพียร ดีแอตเลติก เจาะลึกดีลลับโจโกเมสกับกอร์ดอนกับอนาคตที่ลิเวอร์พูลและนิวคาสเซิล เจมส์เพียรนะครับนักข่าวชื่อดังจากเดอะแอตแลนติกได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าดีลสุดลึกลับระหว่างโจโกเมสกองหลังลิเวอร์พูลและแอนโทนีกอร์ดอนปีกตัวจี๊ดของนิวคาสเซิลโดยสถานการณ์อาจพลิกผันได้ในเร็วๆนี้เมื่อทั้งคู่กลับมาจากการพักผ่อนและเข้าเจรจากับต้นสังกัดในสัปดาห์หน้า ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลและนิวคาสเซิลเคยเจรจาแลกตัวโกเมสกับกอร์ดอนโดยดีลนี้มีความคืบหน้าไปมากถึงขั้นมีเรื่องเงื่อนไขการชำระเงินแต่สุดท้ายก็ต้องสะดุดลงเนื่องจากนิวคาสเซิลสามารถจัดการปัญหา Financial Fair Play ได้สำเร็จ แม้ดีลนี้จะล่มแต่โกเมสยังคงพิจารณาทางเลือกในอนาคตของเขาหลังจากเกือบได้ย้ายออกจากลิเวอร์พูลซึ่งทางหงส์แดงเองก็ไม่ได้ต้องการผลักไสไล่ส่งเขาออกจากทีมแต่อย่างใด ในขณะเดียวกันลิเวอร์พูลยังให้ความสนใจในตัวของกอร์ดอนซึ่งเป็นนักเตะที่พวกเขาชื่นชอบอย่างมากและตัวนักเตะเองก็มีความปรารถนาที่อยากจะย้ายมาร่วมทีมในฝันตั้งแต่เด็ก อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลตระหนักดีว่าสถานการณ์การเงินของนิวคาสเซิลเปลี่ยนไปแล้วพวกเขาก็ไม่ได้อยู่ภายใต้แรงกดดันเหมือนเดิม หนึ่งเดือนที่ผ่านมาหลังการเจรจาลับๆครั้งนั้นสถานการณ์ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักแต่ทุกอย่างอาจพลิกผันได้ในไม่ช้านี้เมื่อโกเมสและกอร์ดอนกลับมาจากการพักผ่อนและเข้ามาพูดคุยกับต้นสังกัดถึงอนาคตของพวกเขา เดี๋ยวนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปอนาคตของโกเมสและกอร์ดอนจะลงเอยอย่างไรติดตามความคืบหน้าได้ที่ The Athletic และแหล่งข่าวฟุตบอลชั้นนำ อดีตโค้ชผู้รักษาประตูลิเวอร์พูลจอห์นอัตเทนเบิร์กเผยสี่ผู้รักษาประตูที่เขาเคยแนะนำให้ทีมลิเวอร์พูลเซ็นสัญญาแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ตัวมา ถึงแม้ว่าสมัยนี้จะเป็นครั้งแรกที่ลิเวอร์พูลเปลี่ยนแปลงตำแหน่งผู้รักษาประตูนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แต่หลายคนคงลืมไปแล้วว่าตำแหน่งนี้เคยเป็นปัญหาของทีมลิเวอร์พูลมาอย่างยาวนาน มีช่วงที่อลิซงเบเกอร์กับเปเป้เรน่าทำงานได้ดีมากและเควินเคลเฮอร์ก็เป็นตัวสำรองที่ไว้ใจได้แต่ในอดีตผู้รักษาประตูมือหนึ่งหลายคนของทีมลิเวอร์พูลเช่นเดวิดเจมส์ซันเดอร์เวสเตอร์เวล เยซี่ดูเดสซิมงมิโยเร่และลอริสคาริอุสก็ทำผลงานได้ไม่ดีนักแถมตัวสำรองก็มีเยอะมากแต่ส่วนใหญ่ก็อยู่กับทีมได้ไม่นาน อาเรนนะครับอยู่กับทีมมาถึง ห้า ปี โดยมีคนวิจารณ์เขาบ้าง แต่เขาก็เป็นที่รักและเป็นที่เคารพของเพื่อนร่วมทีม ตอนนี้เขาถูกแทนที่ด้วยวิเทสลาฟจารอสซึ่งเคยเล่นแบบยืมตัวแล้วทำผลงานได้ดี แต่ในช่วงที่อาร์เธอร์เบิร์กอยู่กับทีมลิเวอร์พูลเขาได้แนะนำผู้รักษาประตู สี่ คนให้กับลิเวอร์พูลเซ็นสัญญา แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครได้มา เพราะตอนนั้นทีมยังไม่ได้ให้ความสำคัญกับตำแหน่งนี้มากเท่าไหร่นัก คนที่จอห์นอาร์เธอร์เบิร์กแนะนำก็คือโทมัสโซเรนเซนที่ตอนนั้นนะฮะรอยฮอดสันเป็นโค้ชลิเวอร์พูล คนที่สองเป็นมานูเอล นอยเออร์ที่ตอนนั้นอยู่กับชาลเก้ศูนย์สี่ คนที่สามเป็นซาเมียอันดาโนวิชที่ตอนนั้นอยู่กับอูตินิเช่และคนสุดท้ายเป็นเนโตที่ตอนนั้นอยู่กับฟิออเรนติน่าแต่สุดท้ายครับโซเรนเซนก็อยู่กับสโต๊กซิตี้ต่อไป ส่วนทางด้านของนอยเออร์และอันดาโนวิชก็ย้ายไปอยู่บาเยิร์นมิวนิกกับอินเตอร์มิลานตามลำดับ ส่วนเนโต้ก็ย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสแบบฟรีๆ นักข่าวฟุตบอลเปิดเผยว่ามี ห้า สโมสรในพรีเมียร์ลีกสนใจที่จะคว้าตัวโจโกเมสกองหลังลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากที่เขาไม่พอใจกับโอกาสลงเล่นภายใต้การกุมทีมกุนซือคนใหม่อย่างอาร์เนอ สล็อต ลิเวอร์พูลยังไม่มีความเคลื่อนไหวในตลาดการนักเตะมากนัก โดยเน้นไปที่การพัฒนานักเตะดาวรุ่งภายในทีม อย่างไรก็ตามการขาดการเสริมทัพอาจส่งผลต่อการตัดสินใจของโกเมสที่ต้องการโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอฤดูกาลที่แล้วโกเมสลงเล่นภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปไปถึง สามสิบสอง เกม โดยเป็นตัวจริง สิบเจ็ด เกม แม้ว่าเจอร์เก้นคล็อปจะเคยยกย่องว่าเขาเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในอังกฤษ แต่การไม่ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมออาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาไม่มีความสุข มีสโมสรเวสต์แฮม เบรนท์ฟอร์ด คริสตัลพาเลซ อาสตันวิลล่า และนิวคาสเซิลยูไนเต็ดต่างแสดงความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับโกเมส ซึ่งสะท้อนเห็นถึงคุณค่าของเขาในลีก สำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลการจากไปของโกเมสจะเป็นเรื่องที่น่าผิดหวัง เขาเป็นกำลังสำคัญในแนวรับ และความสามารถของเขาในการเล่นได้หลากหลายตำแหน่งของเขานั้นทำให้เขามีคุณค่าอย่างมาก การที่เขาจะย้ายออกไปหลังจากผ่านอะไรมามากมายกับสโมสรลิเวอร์พูลทำให้แฟนรู้สึกเหมือนเป็นการสูญเสียที่สามารถหลีกเลี่ยงได้ สถานการณ์ของโกเมสเน้นให้เห็นถึงความท้าทายของลิเวอร์พูลในการบริหารจัดการนักเตะที่มีความสามารถแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงเสมอไปหากการจากไปของเขานะครับไม่เพียงแต่จะทำให้แนวรับของลิเวอร์พูลอ่อนแอลงเท่านั้น แต่ยังจะเสริมความแข็งแกร่งให้กับคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกอีกด้วย ความลังเลของลิเวอร์พูลในตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ยิ่งเพิ่มความไม่แน่นอน การขาดการเซ็นสัญญาเพื่อเสริมทีม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีผู้เล่นคนสำคัญอย่างโจโกเมสอาจจะย้ายออกจากทีมไปทำให้แฟนๆเป็นกังวล สรุปแล้วว่าตลาดการซื้อขายนักเตะมักจะนำซึ่งการเปลี่ยนแปลง แต่การย้ายออกไปของโกเมสส่งผลกระทบอย่างมากเขาเป็นตัวแทนของผู้เล่นที่มีทักษะการป้องกันที่โดดเด่น และเป็นบุคคลที่มีความยืดหยุ่น และความมุ่งมั่นในประวัติศาสตร์ล่าสุดของลิเวอร์พูล การสูญเสียเขาออกไป เป็นเป็นมากกว่าความผิดพลาดทางเทคนิคมันอาจเป็นการทำลายจิตวิญญาณของทีมและความหวังของผู้สนับสนุนสำหรับฤดูกาลที่จะมาถึงนี้ หกแข้งหงแดงที่อาจโบกมือลาทีมในช่วงสัปดาห์นี้ สัปดาห์นี้อาจเป็นสัปดาห์ที่ลิเวอร์พูลเริ่มขยับตัวในตลาดการซื้อขายนักเตะหลังจากที่ยังไม่มีการเซ็นสัญญาใหม่กับใครเลยแถมยังไม่มีใครย้ายออกด้วยแต่สถานการณ์คาดว่าจะเปลี่ยนไปในสัปดาห์นี้เมื่อทีมกลับมาจากการอุ่นเครื่องที่สหรัฐอเมริกาและอาร์เนอ สล็อตกุนซือคนใหม่ก็ได้ประเมินทีมแล้ว มีข่าวว่าสล็อตกำลังตัดสินใจว่าจะขายใครออกไปบ้างและลิเวอร์พูลจะเริ่มคุยกับทีมอื่นๆเมื่อกลับจากสหรัฐอเมริกาโดยนักเตะที่อาจจะย้ายทีมมีดังนี้จากสื่อของ This is Anfield หนึ่ง โจโกเมสก่อนหน้านี้มีข่าวว่าลิเวอร์พูลตกลงขายโจโกเมสให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วยค่าตัวถึง สี่สิบห้า ล้านปอนด์ในเดือนมิถุนายนแต่ดีลล่มลงทั้งสโมสรและนักเตะเปิดกว้างสำหรับการเจรจากับทีมอื่นอาจมีการคุยกันในสัปดาห์นี้ สอง เชฟฟานเดนเบิร์กฟานเดนเบิร์กไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงของลิเวอร์พูลได้หลังจากที่ทำผลงานได้ดีกับไมน์ศูนย์ห้าแบบยืมตัวโดยมีหลายทีมสนใจทั้ง พี วี ไฮโอเฟนและไมน์ศูนย์ห้าที่อยากจะได้เขากลับไปแต่คำถามก็คือทั้งสองทีมจะจ่ายค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์ไหวไหม สาม ไทเลอร์ มอร์ตัน มอร์ตันเป็นนักเตะที่มีแววแต่ลิเวอร์พูลก็มีกองกลางหลายคนและฟอร์มของเขาที่ฮัลซิตี้ก็ทำให้เขาน่าสนใจสำหรับหลายทีมโดยมีข่าวว่าอาบาเลซิกตามจีบอยู่แต่ลิเวอร์พูลต้องการค่าตัวประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์ สี่ บ๊อบบี้คลาร์ก บ๊อบบี้คลาร์กไม่ได้ไปทัวร์อุ่นเครื่องกับลิเวอร์พูลทำให้มีโอกาสย้ายทีมแบบยืมตัวหรือขายขาดโดยมีข่าวว่าเรดบูลซัลซ์บวกยื่นซื้อบ๊อบบี้คลาร์กแล้วแต่ถูกปฏิเสธและอาจจะมีข้อเสนอใหม่ในสัปดาห์นี้ ห้า ฟาบิโอ คาวาโยฤดูกาลที่แล้วคาวาโยโชว์ฟอร์มไม่ออกตอนถูกเล่นไปแบบยืมตัวกับอาบาลิซิกเขาได้ลงเล่นในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันน้อยมากถึงแม้จะกลับมาทำงานได้ดีที่ฮัลซิตี้แต่ก็เป็นแค่ระดับเดอะแชมเปี้ยนชิพลิเวอร์พูลอาจไม่เสี่ยงกับเขาและมีข่าวว่าลิเวอร์พูลจะไม่ปล่อยคาวาโยแบบยืมตัวแต่เปิดรับการขาย คนสุดท้าย หก โอเว่นเบคลิเวอร์พูลตัดสินใจที่จะขายโอเว่นเบคในช่วงซัมเมอร์นี้และกาสโกโชติกสนใจ โอเว่นเบคทำผลงานได้ดีในตอนยืมตัวกับดันดีแต่ไม่น่าจะมีโอกาสลงเล่นกับลิเวอร์พูลมากนักลิเวอร์พูลอาจเปิดกว้างสำหรับการต่อรองราคาและอาจมีเงื่อนไขในการขายต่อหรือซื้อกลับมาในอนาคต นี่คือ หก นักเตะนะครับที่อาจจะโดนขายในช่วงสัปดาห์นี้จากสื่อของ Anfield Watch นะครับ นี่คือสู่ข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สี่ สิงหาคมนะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ